มีช่องทางทำได้ก็ทำไปเนี่ย เขามีช่องทางไหนทำกันบ้างอ่ะผมก็ไม่รู้กันกฎหมายเขาว่าไง กติกาโลกเขาว่าไง ก็ไม่รู้เป็นรัฐบาลหรือเปล่า ถ้าเป็นก็คงต้องฟังไม่ได้เป็นไม่รู้จะทำไง
แต่ว่ามีการเชิญชวนให้กับประชาชนแล้วก็ทหารออกมา
ก็เชิญ ไปก็เชิญผมก็เชิญทหารไม่ได้ทหารไปผมก็ลงโทษผมไม่ได้ไปเนี่ย ผมจะปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ นะ ใครมีอำนาจทางกฎหมายผมก็ทำ แล้วก็ทำในกรอบที่มีอยู่ผมก็ทำในส่วนของผมให้ดีที่สุด ไม่มีใครอยากให้ ประเทศชาติเสียหายผมคิดว่าอย่างนั้นนะไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้น มองเจตนาของคนให้มันดีหน่อย นะไอ้หนังสือพิมพ์ของคุณน่ะไอ้ผู้จัดการน่ะผมบอกได้เลยว่า มันเขียนห่วยด่าผมอย่างง้นอย่างนี้เอาอะไรมาด่าผมเอาศักดิ์ศรีอะไรมาด่าผม ทำไมรักประเทศชาติอยู่คนเดียวหรือไง
โอ้โหพลเอกประยุทธ์
อันนี้มาเหนือเมฆเลยนะ
คืออย่างนี้ฮะถ้าผมเคยพูดอะไรที่ไม่ดีต่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนี้ผมขอถอนหมดเลย คือสิ่งที่ท่านได้ทำในวันเมื่อวานนี้สิ่งที่ท่านได้พูดเนี่ย คือ มันเป็นผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นการ
ไถ่บาป
ทำ ไม่อยากจะพูดถึงขนาดไถ่บาปเพราะว่า แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่ามันเปลี่ยนมุมมองของหลายคนที่เคยมีกับท่านว่า
อ่าอ่า
อาจจะวันหนึ่งคิดจะจับมือกับสนธิหรือพันธมิตร
ครับ
แต่ว่าท่านประกาศชัดเจนว่าท่านไม่เอาด้วยกับสนธิลิ้มทองกุลกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและไม่เอาด้วย กับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นปัญหาของชาติมาตั้งแต่ปี 48 49 แล้ว
ครับ
คือเข้าใจหัวอกทุกคนที่เคยโดนผู้จัดการด่าสักทีไง
ครับคงอึดอัดพอสมควรนะฮะถึงหลุดออกมาอย่างนี้
ไม่แต่ผมพูดอีกแบบหนึ่งได้ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยผบ.ทบ.เนี่ยออกมาด่าคือ ASTV เนี่ยเป็นสื่อที่ไม่มีคุณภาพขอโทษนะครับพูดจริงๆ
อันนี้รู้กันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่แล้ว
เป็นสื่อที่ ไม่น่าจะได้รับคำชื่นชมเนี่ยผมเห็นด้วยแต่
ในสื่อกันเองเมื่อวานนี้ดีใจมากสื่อทุกคนปรบมือให้เฮหมด
ว่าการที่ผู้บัญชาการทหารบกมาด่าสื่อมวลชนแบบนี้ก็ไม่เป็นการล้ำเส้นนะฮะถึงแม้จะเป็นการด่าสื่อที่พวกเราไม่ชอบก็ตามเนี่ยเหมาะครับ
ไม่ล้ำเส้นนะสำหรับ manager อันนี้สมควรนะ
เฮ้ย
คือไม่มันถึงเวลาแล้วฮะ
ใช่แต่ว่าถ้าเขาด่าสื่ออย่างผู้จัดการได้เนี่ยเขาก็ด่าสื่ออื่นได้
ไม่แต่เขาก็คงเคยตำหนิสื่ออื่นมาแล้วไงแต่ว่า
เขาด่าทุกสื่อมาแล้วไงฮะ
ผู้จัดการ สิ่งที่ผู้จัดการได้ทำให้กับประเทศชาติมาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์พูดอย่างนี้เนี่ย มันโดนใจประชาชนฮะมันต้องพูดฮะแต่ว่าเอาคุกคามสื่ออีกเรื่องนึงคุยกันอีกรอบมันได้ฮะไอ้คุกคามสื่อเป็นปัญหาเก่าเมืองไทยมัน แต่ผมคิดว่ามันโอ้โหท่านสร้างเครดิตรอบนี้ทีนึงเนี่ยท่านเดินออกไปข้างนอกเนี่ย ประชาชนปรบมือให้วิ่งเข้าไปกอดเลย
ครับแต่ผมคิดว่าเก็บ
เสื้อแดงเห็นเผลอๆหันมาชอบ
ไม่ได้ครับอย่าลืมเรื่องปี53ครับ
เฮ้ยเสื้อแด
เสื้อแดงลืม 53 ไม่ได้ครับ
งได้ยินขนาดนี้นี่คือแบบ เสื้อแดงลืมเรื่องเก่าเลย
โอ้ยไม่ได้ฮะเรื่อง53ต้องไม่ลืมครับ
คือ เรื่อง 53เรื่อง 53 คนแสดงคงไม่ลืมหรอกนะฮะแต่
พูดถูกหูวันเดียวลืมหมดไม่ได้ครับ
ฮะ
ว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้ เป็นเป้าหมายหลักของปัญหาปี53ใช่ไหมแต่โอเคทหารต้องรับผิดชอบกองทัพต้องรับผิดชอบแน่นอนแต่อยากให้เก็บคลิปนี้ไว้ดีๆฮะเพราะไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เป็นยังไง
แปลว่าอะไรครับ
อ๋อนี่ไม่เชื่อฮะ
ผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในการเมืองไทยคือที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการเคลื่อนไหวของพันธมิตรเนี่ยหนักกว่านี้เลวร้ายกว่านี้เคลื่อนไหว
อ๋อ
พาดหัวบิดเบือนอะไรมากกว่านี้ตั้งเยอะแยะ
ไม่แต่ตอนนั้นมันคือขาขึ้นของพันธมิตรไงครับไม่เหมือนตอนนี้ที่เป็นขาลงซึ่งทุกคนทิ้งพันธมิตรแล้ว
ใช่ไหมฮะไล่บี้ คือชัวร์แล้วใช่ไหมฮะว่าทิ้ง
ก็คือพันธมิตรคือคุณชูวัฒน์เห็นใครที่เวลาพูดแบบพันธมิตรแล้วเรากล้าว่าอ้างว่าพูดตามพันธมิตรบ้างไหมครับ
คือทำไมวันหนึ่ง พูดตรงๆเลย คือ มีเส้นมา 5-6 ปีอยู่ดีหายเส้นหาย แล้วคุณ
เป็นเส้นอ้างฮะ
เป็นเส้นอ้างใช่ไหมฮะ ทั้งนั้นพลเอกประยุทธ์ก็รู้ช้าไปหน่อยนะฮะ
แต่ คืออย่างนี้
ไม่คือผมคิดว่าพันธมิตรเป็นขาลงแล้วหรือเปล่าคือผมคิดว่าหลายคนคงเจอเหมือนเราคือว่าเวลาไปเจอใครก็ตามที่เป็นเพื่อนฝูงเราเนี่ยก็จะมีคนด่ารัฐบาลด้วยประเด็นแบบพันธมิตร แต่เวลาบอกว่าเฮ้ยนี่ข้อมูลมาจากพันธมิตรนะคนเหล่านั้นก็บอกไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่มีใครกล้าพูดคือไม่มีใครกล้าพูดหน้าต่อหน้าเพราะมันหมดความชอบธรรมในสังคมไปแล้ว
ไม่เคยฟังพันธมิตร คือไม่มีใครกล้าอ้างว่าตัวเองเป็นพันธมิตรแล้วครับในพศนี้
ฮะ
ครับ
ครับแล้วก็เวลาผมคุยกับคนเนี่ยแล้วผมก็ถามคุณได้ข้อมูลเรื่องนี้มาจากไหน เขาจะไม่กล้าบอกผมว่าได้มาจาก manager
ใช่
เขาจะไม่กล้าบอกเพราะว่าเมื่อเขาบอกมันหมดความชอบธรรมทันที
ครับ
นะฮะแต่ว่าโอเคแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เขาก็เน้นว่าประเด็นหลักๆเมื่อวานนี้ที่เขาบอกคือเขาไม่ให้กองทัพเนี่ยไปชุมนุมกับพันธมิตรชุมนุมวันที่ 21 มกราคมเนี่ยไม่ให้ไปชุมนุม จะลงโทษแน่นอน นะฮะที่พันธมิตรเขาชุมนุม 12-13 มกราคม ที่ศรีสะเกษเสร็จแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งชุมนุม 21 มกราคมก็เรื่องพระวิหารเดียวกันหมด นะฮะก็
อีกกลุ่มหนึ่งรู้สึกเป็นกลุ่มของคุณสมานศรีงามใช่ไหมครับซึ่งจริงๆหนักกว่าพันธมิตรนะครับคือพันธมิตรเองก็ไม่ยอมรับกลุ่มคุณสมานศรีงามเพราะมองว่าเป็นกลุ่มซึ่ง สุดขั้วมากกว่าพันธมิตรอีก
สุดขั้วกว่าพันธมิตรนะฮะ
สุดขั้วกว่าพันธมิตรคือคุณสมานศรีงามก็กลุ่มที่ทำ
เลยฮะเลยเลยฮะ ที่จริงคุณสมานศรีงามก็ทำงานภาคประชาชนมาตลอด
ใช่แต่ว่ากลุ่มคุณสมานศรีงามคือกลุ่มที่ไปที่ศรีสะเกษรอบที่แล้วแล้วทำให้เกิดการตีกันนะครับอย่าลืม
แต่ว่ารอบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องพันธมิตรนะมันเป็นการที่พลเอกประยุทธ์เล่น manager โดยเฉพาะ
อืม
ครับ
ว่าเวลาเขียนอะไรถึงใครเนี่ยโอ้โหเหยียดหยามแบบไม่มีศักดิ์ศรีไม่ให้เกียรติเลย
ฮะ ครับ
ครับ
มันเป็นพฤติกรรมที่เขาเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าสื่อค่ายนี้ทำอย่างนี้ในแบบที่สื่อค่ายอื่นเขาไม่ทำกัน
ครับแต่ว่า อ่านสัญญาณของคุณประยุทธ์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ เห็นมากเห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาลในการรับมือกับปัญหานี้
ครับ
คือไม่ได้หันหลังแบบไม่เอาสารโลกแล้วก็
อืม
พร้อมจะรบแบบเมื่อก่อน
ฮะ นะก็ แต่ว่าเรื่องประเด็นพระวิหารก็ยังเป็นเรื่องราวต่อไปว่ารัฐบาลนั้นจะเดียวกับ ทางกัมพูชาอย่างไรใน การสู้คดีในศาล ICJ นะฮะ
กับ
ครับ
จะดีลกับกัมพูชาอย่างไรเรื่องแต่ที่สำคัญคือจะดีลกับอารมณ์ของคนไทยที่จะต้องรับความเป็นจริงซึ่งเราไม่อยากรับแต่มันเป็นความเป็นจริงยังไง
ฮะ
คนไทยไหนฮะ
ก็หลายคนนะครับ
ก็ผู้จัดการ
ก็คือผู้จัดการพันธมิตรแล้วก็กลุ่มที่ชุมนุมวันที่ 21 นะฮะ
ฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มอื่นมาเชียร์ต่ออีกครับพรรคการเมืองพรรคก็จะมาเชียร์ต่ออีกฮะ
ครับ
ไม่แต่มีหลายคน
เดี๋ยวจะมีคนตามมาอีกเยอะฮะยังไม่ถึงเวลาแต่เดี๋ยวจะมา
แต่ผมคิดว่าสื่อไทยก็อาจจะถูกกดถูกเก็บให้เรื่องนี้เนี่ยไม่อยู่ในระดับที่เสี่ยมได้นะฮะ คือไม่สามารถยั่วยุให้ผู้คนออกมาชุมนุม
ทำยังไง
ฮะ
มาเอาเขาผู้บริหารคืนผมคิดว่า อย่างมากก็คือไม่เสนอข่าวที่เป็นด้านบวกกับรัฐบาล
อ่า
แต่ไม่กล้าถึงขนาดยุยงส่งเสริมให้มีการรบรา
ไม่เสนอข่าวที่เป็นด้านบวกเช่นกรณีคุณวีระคุณลาตรีซึ่งการปล่อยตัวเกิดจากคุณยิ่งลักษณ์ขอให้ปล่อย
เช่นกรณีคุณวีระ ซึ่งแถลงการกัมพูชาชัดเจน ครับ
ใช่
แต่ไม่มีใครพูดถึงเลย
ไม่มีใครพาดหัวเลย
ผมเพิ่งรู้จากคุณชูวัฒน์เนี่ยว่าตกลงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเป็นคนโน้มน้าวและทางนู้นให้เครดิตคุณยิ่งลักษณ์ด้วยว่า
มันอยู่ในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการฮะในแถลงการณ์พูดชัดเจนว่าคุณยิ่งลักษณ์ขอ2
ให้ชัดเจน
ครั้งแล้ว
อันนี้ไม่เห็นออกเป็นผลงานชิ้นโบแดงบนหนังสือพิมพ์ไทยเลยฮะ
อ๋อเพราะถ้าออกมันทำให้อารมณ์อยากชวนคนไปม็อบเขาพระวิหารมันเสียไงฮะ
ครับ
คือข่าวเนี่ยถูกกำหนดจากความรู้สึกอยากชวนคนไปม็อบเขาพระวิหารนะฮะตอนนี้
ฮะ จริงๆแล้วผู้จัดการสามารถพาดหัววันนี้ได้ว่ายิ่งลักษณ์ทำดี ช่วยให้กัมพูชาปล่อยตัววีระแล้วก็ราตรีปล่อยตัวราตรีลดโทษวีระ
ครับ โหอันนั้นก็ไปหวังผู้จัดการเกินไปฮะถ้าเป็นผู้จัดการฮะก็จะพาดหัวว่ายิ่งลักษณ์ อะไรอะยอมตามข้อเสนอข้อที่7ของพันธมิตร นึกออกใช่ไหมคือเพราะเป็นข้อเสนอข้อที่7นะฮะเรื่องปล่อยคุณช่วยปล่อยคุณวีระและราตรีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับแต่ว่าคุณยิงพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้คงเข้าใจหัวอกของไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณพลเอกสุรยุทธ์ก็เคยเจออย่างนี้
ครับ
ตอนแรกก็ดีกับเขาถึงเวลาโอ้โห
ครับ
คือผู้จัดการเคยเขียน
คุณอภิสิทธิ์ด้วย
ถึงใครแล้วดีมากนะครับเนี่ยมีไหมครับ
ถ้ามีเคยดีเนี่ยในที่สุดเปลี่ยนเป็นแย่หมด
คือผมคิดว่าในการเป็นวัฒนธรรมขององค์กรผู้จัดการไปแล้วคือใช้วิธีการอย่างนี้ในการจัดการกับผู้คนและไม่สามารถ ปรับเปลี่ยนวิธีการในการสร้างแนวร่วมได้แล้ว
ครับ
คือทุกวันมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงเพราะว่าโดยวัฒนธรรมโดยอะไรก็จะใช้ทฤษฎี สมรู้ร่วมคิดในการ อธิบายเรื่องราวต่างๆพอเจอในภาวะที่ทุกอย่างนิ่งมันจัดการอะไรไม่ได้แล้วก็ทำให้ไม่สามารถพอไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เนี่ยผู้จัดการก็มีแต่ขาลง
ฮะ
แล้วเสียอายก็ขึ้นมาไม่ทัน